ลิ้นชัก ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมฮะตามเป็นลิ้นชัก ลิ้นชักเนี่ยวางแก้ว ชั้นบนเนี่ยวางแก้วที่เป็นแก้วแก้วแก้วน้ำดื่มนะฮะหรือเป็นถ้วยกาแฟก็ได้นะแล้วข้างล่างก็เป็นแก้วน้ำดื่มนะฮะซึ่งความสูงเนี่ยมันก็คือประมาณสิบห้าเซนมันจะวางแก้วพอดีเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็วางพวกขวดน้ำอันนี้แหละที่อ่าเดี๋ยวผมปิดให้ดูนิดนึงนะฮะ ปิดข้างบนไปสองชั้นนะฮะสองชั้นก็เหลือข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยผมจะวางขวดน้ำนะนี่ขวดน้ำซึ่งความสูงของชั้นล่างเนี่ยมันจะประมาณสักสามสิบเซนขวดน้ำที่เราพกกระติกน้ำไปไหนอย่างเงี้ยบางทีหรือแก้วทรงสูงอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ราวๆนั่นแหละสามสิบเซนไม่เกินนั้นหรอกนะครับสามสิบเซนก็คือไม้บรรทัดฟุตหนึ่งนะฮะ ฟุตหนึ่งนะก็นะพอดีไม่มีไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้นะก็นั่นแหละเราก็วางข้างๆนะครับข้างล่างตรงนี้แล้วทำไมผมถึงเลือกที่จะเป็นลิ้นชักรู้ไหมฮะ สังเกตไหมในห้องครัวโดยเฉพาะครัวที่ต้องการฟังก์ชันเยอะๆเนี่ยผมเลือกลิ้นชักหมดเลย สาเหตุเพราะว่า เรา เน้นการใช้งานที่สะดวกแล้วก็ไม่ต้องก้มก้มไปหาของถ้าเป็นบานเปิดอ่ะคุณต้องเปิดแล้วคุณต้องก้มไปทีเนี้ย การใช้งานเราตามหลัก ergonomic นะการที่เรานั่งก้มนั่งก้มนานๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ปวดหลังได้เพราะนั้นถ้าถ้าเป็นไปได้นะในในครัวเนี่ยผมพยายามเลือกที่จะเป็นลิ้นชักให้ได้มากที่สุด ถ้าถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นที่เหลือเยอะๆนะฮะแล้วไอ้ตู้บานเปิดเนี่ยคุณไม่ต้องการที่จะ แบบ เป็นเป็นฟังก์ชันอะไรที่ต้องใช้บ่อยๆเนี่ยคุณก็เก็บนานๆเก็บทีคุณก็ใช้บานเปิดได้เพราะว่าตู้บางอันเนี่ยเขาต้องการบานเปิดเพราะว่าต้องการปิดลิ้นชักเนี่ยคือทำลิ้นชักไปไว้ข้างในนะแต่จะไม่พูดตรงนั้นก็แล้วกันเอาเป็นว่าเอาเอาโปรเจกต์เนี้ยคือผมมองว่า หนึ่งเลยเนี่ยคนใช้งานก็อายุเยอะนะฮะอายุเยอะนะฮะอายุเยอะที่นี้แบบก็หมายถึงว่าอายุแบบอย่างรุ่น Gen X ขึ้นมาเนี่ยบางทีการก้มนานๆก็เมื่อยต่อให้ Gen Y นะก็นั่งก้มผิดสรีระก็เมื่อยเพราะฉะนั้นการที่เราเราดึงเป็นลิ้นชักเนี่ยมันจะทำให้ มันจะทำให้อะไรอ่ะเขาเขาใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับนะถึงอย่างที่บอกนะถือว่าไม่ใช่เป็นคนอายุเยอะเนี่ยถ้านั่งผิดท่านั่งก้มหาของนานๆก็เมื่อยเมื่อยหลังอยู่ดีเพราะนั้นผมเลยเลือกที่จะเป็น เป็นตัวลิ้นชักทั้งหมดนะฮะ แต่ทีนี้มันก็แหมยังไม่พอนะคือฟังก์ชันเนี่ยผมก็เลยเผื่อไว้ให้เนี่ยพอดีว่าตรงนี้มันเป็นโต๊ะทานอาหาร แล้วซึ่งโต๊ะทานอาหารนี่ก็ <laughs> แปลกด้วยเขาบอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทานนะเป็นโต๊ะนั่งทำงานแทนไงเห็นไหมนะระบบ นะผู้ประกอบการเนี่ยนั่งทำงานนะทำแม่ทำอาหารด้วยทำงานด้วยแต่มีแอบแซวนิดนึงแต่ว่าอย่างนี้ ผนังตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นผนังเรียบๆนะก็เลยคิดว่า